สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูพัชจะมาทำน้ำพริกน้ำปูนะคะ คั่วพริกก่อนนะคะทุกคน คั่วพริกให้เสร็จแล้วเราก็จะมาทำน้ำพริกน้ำปูนะคะ น้ำพริกน้ำปูก็มีหน่อไม้ต้มนะคะทุกคน มีหน่อไม้ต้มไว้จิ้มน้ำพริกน้ำปูนะคะ เอามาจากที่บ้านค่ะ หน่อไม้ต้มเอามาเยอะเลยนะคะ เอามาฝากลูกนะคะ คั่วพริกก่อนนะคะ ทำน้ำพริกน้ำปูไปด้วย แล้วก็เดี๋ยวก็จะทอดหมูนะคะ เดี๋ยวคงซื้อหมูทอด ที่เขาทอดสำเร็จแล้วมา หรือว่าอาจจะมาทอดเองก็ยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวก่อน หน่อไม้ต้มก็มีเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินน้ำพริกน้ำปูหน่อไม้ต้มแล้วก็หมูทอดกันนะคะ หน่อไม้ก็ที่เป็นท่อนๆตรงกลางอย่างเงี้ย มันอ่อนดีนะทุกคน อร่อย ครูพัชชอบทานแบบนั้นแหละ เตรียมแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือน้ำปู มีพริกหอมกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำพริกน้ำปูนะคะ ไปก็ถึงขั้นตอนเวลาที่เราต้อง โขลกแล้วนะคะ โขลกน้ำพริก โขลกให้ละเอียดก่อนนะคะ น้ำพริกของครูพัชก็คือ มีกระเทียม มีหัวหอมเผา พริกเผานะคะ พริกสดนะคะ เอามาเผาแล้วก็เผา แต่ครูพัชจะมีกระเทียมเผาอยู่ แล้วก็มีกระเทียมสดแจมไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าครูพัชชอบกลิ่นของกระเทียมที่มันจะทำให้กลิ่นหอมๆนะคะ คือเวลาที่เราเผาใส่ก็ทำให้ รสชาติกลมกล่อมและหวานนะคะ แต่ถ้าเวลาเรา กระเทียมที่กระเทียมสดมันจะมีกลิ่นหอมฉุนๆนิดนึงครูพัชชอบแบบนั้นนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาทำน้ำพริกกันต่อเลยนะคะ ละเอียดบ้างแล้วเราก็เอาพริกตรงนี้ลงไป กระเทียมที่เผากับกระเทียมสด ลงไปแล้วก็โขลกรวมกันให้ละเอียด ง่ายๆนะคะน้ำพริกน้ำปูเดี๋ยวก็ปรุงด้วยชูรสน้ำปลาแค่นี้เอง ใส่น้ำปูลงไปนะคะ ปรุงด้วยน้ำปลานะคะ น้ำพริกน้ำปูนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวก็ จิ้มกับหน่อไม้ต้มแล้วก็ หมูทอดนะคะทุกคน อร่อย เดี๋ยวเราจะทอดหมูนะคะ หมูทอดกระเทียมพริกไทย ตรงนี้เอาพริกไทยลงก่อน กับกระเทียมนะคะ แล้วก็ หมักด้วยซีอิ๊วขาวนะคะทุกคน ซีอิ๊วขาว ทอดหมูกันนะคะ ทอดหมูก็ ทีแรกเราเอาหมูลงแล้วก็คนๆ ให้น้ำมันมันติดหมูก่อน แล้วเราก็ ต่อไปเราก็ไม่ต้องคน แช่ไว้สักพักหนึ่ง แล้วค่อยกลับด้านนะคะทุกคน สุกแล้วค่ะ หมูทอดครูภัทร